สมบัติมีธนี พิสมัยสุพรรษา ยอดชาย ดูได้หลายเรื่องครับเข้ามาในนี้ครับไก่นา แล้วก็
เห็นเฉพาะโปสเตอร์ใช่ไหม
อ๋อโปสเตอร์อย่างเดียวครับ
เห็นเฉพาะโปสเตอร์
<laughs> ชนบท จิโกยอดนักเลง
อันนี้คืองานย้อนยุค
รักอย่ารัก
คืองานย้อนยุค สถานีรถไฟท่าชนะตอนนี้เขาเรียกสถานีหนองหวาย
สถานีหนองหวาย
เรายังไม่เกิดนะหรือว่าเรายังตัวเล็กๆเออหรือเรายังตัวเล็ก
ไม่เกิดทีหนองหวายไม่เกิดที เมื่อก่อนถ้าคุณจะลังส่วนนี่จะตีตัวมาลงหนองหวายพี่
ๆโอ้แต่แต่นี่ผมเคยดูนะเนี่ยเนี่ย เจ้าพ่ออ่า หนุมานเจ้าวานอนเนี่ยผมเคยดูเรื่องนี้โอ้มาตอนเล็กๆมากเลยเนี่ยหนังเรื่องนี้
รำอะไรนี่รามเกียรติ
รามเกียรติ์
รามเกียรติ
ใช่ใช่ อันนี้คือกากี
นู่นลูรองผัดลมไม่มีไปลูลมข้างนอกย้อนยุค พอลมพัดลูรองดังครับ
โอเคโอเค
อันนี้ดวนยะลา
ดวนยะลา
วันแห่งความรัก
สมบัติลลนาผู้แทนมาแล้วแสนรัก
รัก
อันนี้รุ่นสมัยนี้ล้อต๊อก
โลตกครับโลตก
ล้อต๊อก ใครอีกอ่ะ พยัคฆ์รามวาคินนวรัตน์อัมพาภูสิทธิ์ดวงชีวัน
รักประกาศสิทธิ์
รักประกาศสิทธิ์
พระเอก พระเอกเสียหมดแล้วครับหนังนี้
อันนี้รักเธอเท่าช้าง
ตัวเท้าช้าง
ลองดูกันนะครับเผื่อว่าคุณหน้าคุณตา
อืม
นี่มนรักทรานซิสเตอร์โอ้โหหนังนานมาก ไฟสตาร์โปรดักชั่น โปสเตอร์หนังใช่ไหม รื่นรมอ๋อเอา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 ไปประกาศให้เขาด้วยอ่าใช่ใช่เอาไปประกาศให้เขาด้วย
รมชมริมน้ำจามจุรี ออก
ครับ
ตัวต่อเช้าหมดเลยซื้อวันนี้หมดแล้วนี่ งาน
นี่เทศบาลตำบลท่าชนะ กับงานย้อนวันวานสืบสาน ตำนานท่าชนะ ป้ายสถานีรถไฟท่าชนะ เดินกินชิมเที่ยว เขาไม่บอกว่าฟรีนะ <laughs> นี่ครับอืมย้อนวันวานตำบลท่าชนะ เอาไปที่รถไปที่รถ ทางนี้บ่มุ่นทางทางนี้ ไปแล้ววิกนั่ง เข้าไร่ชุมพร นี่ตะ อ๋อ อ๋อเตาเตา
เต้าถังลู่ยู่แขนนี่คือกัน
เนี่ยเราไม่เคยเห็นเลยเนี่ยเขาทานกันอย่างสนุกมากเลย <laughs> น่าอร่อยมาก
นี่เต้าเต้าเต้าทุกวันนี้เต้า
<laughs> โอ้ ไอ้รู้จักแต่เตาแหละ
เต้าขับน้ำเขาไม่ใช่เต้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับท่าน โอ้ได้ที่เลยพอดีผมมาทำสกู๊ปอยู่พอดีเลย วันนี้ มีโอกาสมีโอกาสได้สัมภาษณ์ท่านนายกเอายังไงก็ให้ท่านนายกได้ได้ทักทายก่อนผมไปลง YouTube พระท่าน
อ้าวครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
โอเคโอเค นายกพูดไม่ออกเลยตามสบายเลยครับท่าน
พูดเลยเอาเอา
เดี๋ยวผมก็ไปลงให้แล้วคืนนี้
พูดเลยถะ
เอาเอาเอาเรื่องงานเนี่ยครับท่านนายกเรื่องงาน
อ๋อ เอากิจกรรมย้อนวันวาน
ครับ
เอาของเทศบาลตำบลท่าชนะปีนี้ก็เพิ่งจัดเป็นปีแรกครับก็ อ่า เราจัดเป็นบรรยากาศย้อนยุค อ่าในอดีต ของท่าชนะ ก็มีร้านค้าที่มาร่วมกิจกรรมก็ ประมาณสามสิบร้าน แล้วก็เมื่อวาน เราก็จัดกันสองวันวันก็ที่ยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบหก เมื่อวานก็มีพิธีเปิดเปิดเสร็จแล้วก็เราก็มี ให้ นักท่องเที่ยวได้กินฟรีกันเมื่อวานครับ แล้วก็ภาคกลางคืนก็มีเวียนครก แล้วก็วันนี้ก็ วันนี้มีมีมีภาพยนตร์ก็เราก็ดูดูว่าโอเคมีการตอบรับดีมาก ก็คิดว่าปีต่อไปก็คงจะต้องพัฒนาต่อยอดให้ ให้ลักษณะงานมันได้ดีขึ้น
ให้งานใหญ่กว่านี้
สมบูรณ์ขึ้น
มาตรฐานกว่านี้ผมกำลังจะถามพอดีเลย
ครับ ก็ปีนี้ถือว่า ลองนำร่องไปดูก่อนว่าไปได้ไหมก็จากที่ดูก็โอเคว่า ไปได้งานนี้ก็เราก็จะ ค่อยปรับปรุงให้มัน
มีอะไร
ดีขึ้นแล้วก็ย้อน ของดีท่าชนะอะไรอีกเยอะแยะหลายอย่าง
มีอะไรฝากถึงพี่น้องชาวอำเภอท่าชนะและอำเภอใกล้เคียงเชิญท่านเลย
ก็วันนี้ ครับวันนี้ก็เหลือวันสุดท้ายแล้วจะชวนก็ถ้าอยู่ใกล้ๆก็ยังทันอยู่ถ้ายังได้ในท่าชนะชยายังยังยังทันอยู่ครับครับ
ท่าน ก็จะไปออกอากาศที่สถานีวิทยุด้วยท่าน
ครับก็จริงๆแล้วท่าชนะก็มีของดีเยอะมีทรัพยากรหลายสิ่งหลายอย่างที่ อยากจะชวน มาท่องเที่ยวดูว่า ท่าชนะก็มีอะไรดีๆหลายอย่างอย่างภูเขาประสงค์ตอนนี้ก็มีการพัฒนาทำ ถนนรอบภูเขาประสงค์แต่ แต่ตอนนี้ยังยังยังไม่รอบสิเหลือประมาณสักห้ากิโล แล้วก็เราก็มีตำหนักแม่นางสงที่เป็นที่สักการะบูชาเป็นที่ศรัทธา ของชาวอำเภอท่าชนะและใกล้เคียงที่มาไหว้มาขอพรได้ที่ใกล้กันก็คือมีวัดวิชิตตอนนี้ก็มีการทำบันไดขึ้นไป ด้านบนก็จะมีพระนาคปรกก็มีพระพุทธรูปหลายๆ หลายๆรูปที่อยู่บนภูเขามีเจ้าแม่กวนอิมมีพระสังกาจายมี พระสาวกต่างๆที่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปพิชิตบันไดสองร้อยเจ็ดสิบขั้นแล้วก็ มีจุดชมวิวแล้วก็สักการะขอพรที่วัดวิชิตนั่นก็เป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่ง ครับ ด้าน ตะวันออกก็จะมีชายทะเลมีร้านอาหารมีของกิน ก็ ท่าชนะก็มีทั้งภูเขามีทั้งทะเลก็ลองมาเที่ยวดูครับมาเที่ยวดูท่าชนะครับ
รับรองว่าดังแน่ๆท่านนายกครับคลิปนี้
ครับ เนี่ย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับ
มีอะไรจะเสริมสักนิดนึงครับเชิญเลยครับ
อ๋อค่ะ ค่ะก็ขอเสริมจากที่ท่านนายกกล่าวเมื่อกี้นะคะก็คือเป็นปีแรกที่เราจัด และก็จะนำข้อบกพร่องของปีนี้ละค่ะปีหน้าจะจัดให้ยิ่งใหญ่กว่านี้สำหรับปีนี้ก็ ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนดีมาก
ใช่ผมก็ไม่คิดว่ามันมันจะนะการตอบรับขนาดนี้ครับ
แล้วก็ ค่ะ ค่ะ แล้วก็เดินผ่านไปตรงไหนก็บอกว่าอยากให้มีทุกอาทิตย์เลยอยากให้อยากให้มี
อยากให้มีทุกปีใช่ใช่
ของขายอยากให้มีกิจกรรมเยอะๆ
ใช่เป็นกิจกรรมที่เนาะ
ค่ะ เหมือนเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจที่ที่ อ่ารื่นรมย์แล้วก็ชื่นชมกับธรรมชาตินั่ง ถ้าภาษาวัยรุ่นก็นั่งชิลๆนะคะ
ผม
นั่งคุยกันเรื่อยๆ
ครับผม
หิวก็ไปซื้ออะไรมาทานแล้วก็มานั่งคุยกันต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ผมฝากไว้นิดนึงครับ
ค่ะ
เราคุยกันสองคนท่านนายกไม่ได้ยินหรอกครับว่า
<chuckles> ค่ะ
ผมอยากให้เวทีเวทีคอนเสิร์ตได้อยากให้เป็นเวทีฟรีฮะไม่อยากให้เก็บตังค์
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นไปได้ไหมครับ
ไม่ เอ่อเมื่อคืน
ตอบแทนตอบแทนท่านนายกหน่อย เมื่อกี้ไปสัมภาษณ์มาแล้ววงหัวพานซึ่งเป็นวงที่
<chuckles>
วัยรุ่นชอบมากๆอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
อ๋อ อ๋อถ้าเป็นของงานย้อนวันวานของเทศบาลตำบลท่าชนะค่ะจะไม่จะไม่ได้คิดเงินค่ะ
อ๋อครับผม
ของเทศบาลตำบลท่าชนะก็คือจะจัดเฉพาะตรงนี้ค่ะลานจามจุร
อ๋อี ครับผม
ริมริมทางรถไฟตรงนี้แล้วก็เมื่อคืนก็ท่านนายกก็มาแดนซ์แล้วค่ะ <chuckles> มีเมื่อคืนมีรำวงฟรีค่ะ
ครับผม
แล้วก็คืนนี้จะมีหนังกลางแปลงอีกสองเรื่อง
ครับ
ถ้าใครที่รับฟังคลิปนี้ก็ถ้ายังมาทันยังมาทันนะคะค่ำค่ำค่ำนี้มีหนังกลางแปลงสองเรื่อง
อ่าเอาเอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสิบห้านาทีเดี๋ยวผมจะไปเข้ารายการสถานีวิทยุ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คงจะใช้เวลาสัก สักอาจจะเป็นเป็นหลายชั่วโมงนะครับอาจจะไม่ทันแต่ทางวิทยุนี้ทันแน่นอนเดี๋ยวจะประกาศให้แต่เสียดายมากกว่านี้เป็นวันสุดท้ายใช่ไหมโอ้ครับยังทันนะยังทัน
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ วันสุดท้ายค่ะ ค่ะ
ส่วนด้านนู้นก็ยังมีถึงสิ้นเดือน
ยังมีถึงสิ้นเดือนอ๋อครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะมาเที่ยวเยอะๆนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ ครับ กำลังจะเข้ารายการเดี๋ยวสัก
ไม่เอาแล้วค่ะพอแล้ว
สักสักนิดนึง
คนนี้เจ้าของเงินค่ะ
เหมือนกันเหมือนกัน
<laughs> ใช่
เหมือนกันพอแล้วค่ะ
เมื่อเมื่อกี้ท่านเมื่อกี้เมื่อกี้
ถ้าไม่มีคนนี้ไม่มีคนจ่ายตังค์
เมื่อกี้เห็นท่าน
พูดหมดแล้ว
เมื่อกี้ผมผมเห็นท่านรองเว็บเว็บ ไปไหนแล้วไม่รู้หนีหนีหนีไม่ผม <laughs>
เหมือนกันค่ะพูดเหมือนกัน
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากนี่พี่สาวมานั่งรออยู่
ค่ะ
ทำไมวางตรงนี้ครับโทรศัพท์
อ๋อน้องเด็กๆเดี๋ยวมันมันนั่งเล่นอีก
อ้าวสวัสดีครับ <laughs> นี่คนอื่นทั้งนั้นเลยเนี่ย <laughs> จ้าครับผมกศนกศนมาเปิดบูธอะไรบ้างครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากจะแนะนำตัวนิดนึงครับ
อ่า อ่าชื่ออุไรทองใสนะคะเป็นครูกศน
จะนามสกุลคุณคุณ
ค่ะนามคุณคุ้นๆค่ะ เป็นครูกศน อำเภอท่าชนะนะคะ สังกัดอยู่ตำบลคันธุลีค่ะ ก็วันนี้ในนามของกศนท่าชนะนะคะ ก็ได้มาออกบูธเกี่ยวกับการทำขนมไทย
บูธบูธอยู่ตรงไหนครับอาจารย์
บูธ บูธอยู่ด้านนี้ค่ะ
อ๋อ
นะคะ มีขนมไทย มีน้ำแข็ง น้ำแข็ง น้ำเขาเรียกน้ำแข็งอะไร น้ำแข็งมุนมุน <laughs> น้ำแข็ง น้ำแข็งหมุน แล้วก็น้ำสมุนไพรค่ะ ค่ะ ก็คือเป็นผลงานของเด็กๆนะ ก็คือมาทำเพื่ออ่าฝึกฝึกงานค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มี
เสียดายวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับคุณครู
ใช่เสียดายมากเลยค่ะความประทับใจนะคะขออยากอยากจะพูดมากเลยค่ะ ในเรื่องของความประทับใจ ในเรื่องของ
พูดได้ครับพูดได้
อ่าในเรื่องของสถานที่นะคะ อยากให้มีการต่อเนื่อง
ครับ
นะคะ เพราะว่า
ทุกปี
ค่ะทุกปีหรือว่าในเทศกาลอย่างเช่น อ่าสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มัน คิดไม่ถึงนะว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้
ใช่ไหมถึงว่ามีงานดีๆแบบนี้เนาะ
ว่า คิดไม่ถึงค่ะว่าจะมีงานแบบนี้ที่ดีๆแล้ว
อ่า
แล้วก็นึกไม่ออกว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ยังไงพอมาถึงตรงนี้รู้สึกโอ้ประทับใจมากค่ะค่ะก็ขอบคุณ ขอบคุณท่านผู้ที่คิดนะคะให้มีโครงการนี้เกิดขึ้นหวังว่าโอกาสหน้าก็คงจะมีแบบนี้อีกขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่กลับไปจัดจัดรายการนะ
กลับมาเชิญเลยค่ะ
อ๋อนี่นี่ขนมอะไรไม่ชวนกินบ้างเลย
พี่
เชิญเชิญเชิญทางร้านค่ะเชิญทางร้านค่ะ
<laughs> โนเอาไว้คนโนให้คนโน ครับ
เดี๋ยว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 พี่ต้นเอานี่ไปกินด้วย
ครับ
พาไปเยี่ยมบูธ
พาไปเยี่ยมบูธเดี๋ยวเดี๋ยวพาเขาพาไปเยี่ยมบูธหน่อยนะครับท่านนายกขอขอขอตัวนะครับ
เยี่ยมบูธเลยค่ะ
น้องหมุนครับ ให้น้องหมุนให้น้องหมุน <laughs> น้องหมุน <laughs> ตามตามมาเลยนะครับโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหขนมสวยๆนั้นเลยขนมย้อนยุค เวลามีนิดเดียวสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ อ้าว
มาพื้น
สัมภาษณ์สักหน่อยวันนี้
สัมผัสมาพื้น เอ้น้องน้องตุ้งก็ดี
อ่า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 ได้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 
ได้ได้ว่าไปเลย
ได้ได้ครับได้
เลยเอาว่าเถอะ
ต้องสัมภาษณ์ไหม ก็ต้องมาผู้ช่วย
ผู้ชม
ผู้ชมผู้ชม
อ่า
เออนั่นนั่นนั่นครูแน่นอน
ข้างหน้าค่ะข้างหน้าเลยค่ะป้ายของอันนี้เป็นของของกศนค่ะ
ครับผม
กศนค่ะการศึกษานอกระบบค่ะ
เอาใครใครถือไม้ดีครับ
เอาน้องรัฐดีกว่าน้องรัฐดีกว่า
อ่าครับ
สวัสดีค่ะกศนอำเภอท่าชนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กศนอำเภอท่าชนะ
อยากให้แนะนำตัวด้วยครับผม
อ๋อ นี่ยังไม่กดตีใช่ไหม
ลงลงช่องลงช่องฮะอ๋อนี่ละเอ่ออันนี้สดมาตลอดเลย
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ครูรถนะคะ เป็นตัวแทนของกศนอำเภอท่าชนะนะคะ วันนี้พานักศึกษาซึ่งอยู่ในชมรม To be number one นะคะ มาหาทุนเข้าชมรม To be number one นะคะ ชื่อร้านของกศนก็คือเพลินวานกศนนะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะ น้ำดื่มสมุนไพรจากกระบอกไม้ไผ่นะคะ อ่ามันจะมีน้ำกระเจี๊ยบน้ำอัญชัน น้ำพุทราจีน แต่ตอนนี้เหลือแค่น้ำพุทราจีนแล้วนะคะ ส่วนขนมไทยก็จะเป็นขนมกล้วย กล้วยต้ม กล้วยนึ่งนะคะ ซึ่งเราเน้นสุขภาพนะคะ แล้วก็จะมีน้ำแข็งโบราณจะอยู่ด้านโน้นนะคะ เป็นน้ำแข็งบอกค่ะ ซึ่งมีตัวแทน To be นักศึกษากศนนะคะ ซึ่งมาช่วยในการหาทุนเข้าชมรมในวันนี้นะคะ อ่า น้ำแข็งหลอดนี้นะคะ ต้องหมุนนะคะ ถ้าไม่หมุนมันความแข็งมันก็จะไม่แข็งตัวให้นะคะอ่ะลองชิมหน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ
นั่นนั่นให้ให้ชิมเลยใช่ไหม
อ่าให้ชิมชิมอ่า อ่า <laughs> ชื่นใจ <laughs> ยังไงก็ฝากร้านกศนเพลินวานนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของนักศึกษาที่มาช่วยในในการขายของในงานในวันนี้นะคะ
เสียเสียเสียดายมากนะครับคุณครูที่วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว
เสียดายค่ะ ใช่ที่จริงวันเมื่อวานได้มาไหมคะ
ไม่ได้มาผมไปนครปฐมเมื่อวาน
เมื่อวานจัดเต็มค่ะ มีมโนรา มีมีการแสดงพื้นบ้านนะคะ
เสียดายมาก
แล้วก็มีขนมมากมาย มีเยอะกว่านี้ แล้วก็มีการแต่งตัวแบบโบราณ แต่วันนี้ <laughs> อันนี้แบบสมัยใหม่
นี่แต่งตัวสมัยใหม่ใช่ไหม
<laughs> นะคะ ซึ่งมีลวดลายเมื่อวานจัดเต็มมากเลยค่ะ แต่วันนี้ก็ไม่ไม่เท่าไหร่แล้ว เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ แต่ว่าคืนนี้จะมีหนังกลางแปลงนะคะ ยังไงก็มาติดต่อมาชมได้นะคะ
บอกให้ให้คุณครูบอก ไอ ดี ไลน์ แล้วก็บอกชื่อ Facebook ด้วยครับ
ค่ะ ยังไงก็ถ้าจะมาเที่ยวท่าชนะนะคะ แวะมาที่กศนอำเภอท่าชนะค่ะ ยินดีประชาสัมพันธ์ให้นะคะ ช่วงนี้กศนอำเภอท่าชนะก็รับสมัครนักศึกษาใหม่ในภาคเรียนที่สองนะคะ
อ่าดีเลยเอาประกาศได้เลยครับ
อ่าในในภาคเรียนที่หนึ่งปีหกหกเนี้ยนะคะ จะมีรับสมัครนักศึกษาใหม่นะคะ เข้าศึกษาจะมีอยู่สองระดับนะคะ อย่างเช่นระดับภาคปกตินะคะ ก็จะเรียนสองปีนะคะ ถ้าผู้ใหญ่กำนันผู้ช่วยหรืออสมก็สามารถมาเทียบระดับได้นะคะ เทียบจากการนำประสบการณ์ชีวิตเนี่ยมาเทียบเป็นการศึกษานะคะ จะมีการสัมมนาวิชาการ แล้วก็เทียบประสบการณ์ในการทำงานนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการ ศึกษา หก เดือนค่ะ ยังไงก็ฝากกศนอำเภอท่าชนะด้วยนะคะ ถ้าสนใจจะเป็นนักศึกษา หรือสนใจในการฝึกทักษะอาชีพนะคะ ก็ติดต่อมาได้คุณครูกศนอำเภอท่าชนะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ